หากท่านกำลังมองหาสินเชื่อเพื่อธุรกิจ เบื่อหน่ายกับการเขียนแผนธุรกิจและเอกสารมากมายในการยื่นขอสินเชื่อกับสถาบันการเงิน เราขอแนะนำสินเชื่อเพื่อธุรกิจระยะสั้น เอกสารน้อย คิดดอกเบี้ยตามยอดที่ใช้จริงเท่านั้น และสามารถตัดต้นลดดอกได้ เหมาะสำหรับการไปต่อยอดธุรกิจ เพิ่มสภาพคล่อง นำไปทำกำไรในช่วงระยะเวลาสั้นๆ หรือใช้รอธนาคารอนุมัติสินเชื่อ ที่ต้องใช้เวลาในการพิจารณาอนุมัติเป็นเวลานาน ธุรกิจที่เราสามารถให้สินเชื่อได้ เจ้าของธุรกิจทุกขนาด โรงงานอุตสาหกรรม ธุรกิจ SME ข้อดีของสินเชื่อ อนุมัติและรับเงินใน 1 วัน เอกสารน้อยไม่ยุ่งยาก ไม่มีนโยบายให้โอนเงินก่อน มีวงเงินสำรองสามารถเรียกใช้ได้ตลอด ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน ติดแบล็คลิสต์ ติดเครดิตบูโรก็ยื่นกู้ได้ ให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนธุรกิจของท่าน บริษัทสินเชื่อ แคชแคร์ มันนี่ SME Capital